แดง สต็อป ไม่เอาคาสิโน
อืมคือคือได้แนวใดติ อยากเปิดคาสิโนติ
ไม่เอา เออพรรคพลัง
อืม
ประชารัฐ พรรคไหนอยากเอาคาสิโน คือนิสัยแย่
นี่ก็เขาเนี่ยก็นอนอวันท่าอย่าง
บ่เฮานอบ่ เฮานอบ่เอา บ่เป็นมีคนใส่เราบ่ <laughs> ให้เราเป็นเหยื่อล่ะบ่
เป็นยังไงประเทศ ไทยพบปานนี้คาสิโน เจริญปานนั้นบ่
วุ่นวายแหละ มีคาสิโนก็มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามมาติดๆนะ บ่เห็นบ่อยู่ที่เขมรอยู่ที่พม่านะ เป็นศูนย์รวมอะ ใบมุก และคอล เซ็นเตอร์
กฎหมายคือว่าห้ามเล่นการพนันเนี่ยมัน
เปิดคาสิโนอยู่ติ
กุมเปิดคาสิโนอยู่เว้ย
เพิ่นก็ว่าว่าโอ้ยอันนี้ <coughs> คน
ตั้งแต่ เขาเล่นไฮโลเล่นไพ่อยู่ตารางเฮือนก็ยังจับเขา
ยังจับบ่ อันอันอันนี้นะ อันนี้มันเป็นอัน เป็นการพนันของคนรวยบ่แม่นของคนจนเพิ่นว่ามาคนจนมันก็หาเรื่องไปเล่นคือเก่า
อืม
โอ้สบายเนาะออแลสบายมากเลยซุมนี้เขาเจ้า เขาเจ้าบ่กิน เนื้อสัตว์เขาเจ้ากินเจ เขาเจ้าสิอดไปได้จักมื้อว่าฮอดฮอดเจ็ดมื้อบ่
<laughs> ซอยจุบ่
บ่เขาสิให้อดต่อเจ็ดมื้อบ่หรือจั่งใดนี่ล่ะ ต่อที่บ้านนะ
บ่หมดอ้วนบ่มี แม่เตือนบ่มีหมู่ซอยจุเลย
ซอยจุหยังแม่บักเต้ยกันแหละเป็นคนเว้าว่าสิบ่กิน พวกหนูไม่กินเนื้อสัตว์เพิ่นว่า ก็เลยว่ากินตำบักถั่วเอาก็ได้ ไม่ยาก ไม่ได้อยากกินได้อล่ะ ซื้อไปเมื่อกี้เนี่ยยายหมอก็ไม่ได้กินเนื้อวัวสักคำได้ล่ะ
ว่า หมดหมดอ้วนไปงานใดจะแต่ซอยจุ
เซาซอยแล้ว
เศร้าแล้วหนูว่า
เอาไปสถานทัพแล้วเนาะเขาไปกล่อมกล่อมเกลาจิตใจแล้ว
เอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเหรอ
อืม
เราเศร้าล่ะ
พักยกพักตับ
ให้ฮอดหมูที่จะชวนกินเด้อที่
อืม เฮาก็เซยอยู่แหละสำเรื่องตาเบิ่งซื่อๆมันสิเป็นแนวใด บ่ต้องไปเยาะเย้ย <laughs> ห้ามเยาะเย้ย <laughs> เดี๋ยวจะว่า ผิดนโยบาย โอ้ อืมขวางออกมาเสย ระวังเด้อ โซเซฟออกมาเสยคันขาวนี่ มาจากนี้เลี้ยวเข้านั่นแบบนี้ ลืมของบ่เลี้ยวกลับคืน ออกจากบ้านนาบัวเข้าบ้านนาบัวนี่แปลว่าจังได กูรถหนึ่งเขาไว้ถามหมู่บ่น้อ ผักหวานอยู่ในตู้เย็น โธ่ ตายเก็บมาจากไสวะคือมีผักหวาน
ชวนเพิ่นนั่นว่า
ปลาตะเพียนนี่ต้องต้มกินบ่หรือจั่งใด
บ่ทอดกะลาบแหน่
อืม ว่ามันเป็นก้างหลาย
แล้วก็หนึ่งแหละ สิไปเกณฑ์ก็บ่ได้เนาะปลากลางปลากลางบ่ได้
โอ้ ว่าว่าให้เพิ่นซื้อไก่ย่างมานำเพิ่นว่าบ่กินเนื้อสัตว์ หากินหัวมันเนี่ย
เฮ้ยดิ ว่าผู้ดีแหละเลิกเหล้าเลิกเบียร์อะไรยะหมอ
เด้อ อย่ากินเบียร์ให้กูเห็นก็แล้วกันกูบอกให้ซื้อไก่ย่างมากูกิน
เออ
<laughs> มึงอย่ามาสแตกเบียร์ให้เห็นก็แล้วกัน แสดงว่ารถธรรมะนี่บ่สามารถซื้อไก่ย่างได้ กันซื้อนี่สิบาป
อ่าได้กินได้ยังก็
เออ ก็เลยแห้วเลยแห้ว
เออเออ พลาดแล้วที่
เออขนาดมาจากเมืองพังโคนแท้ๆ แบบนี้แหละนำหนึ่งมันที่ศูนย์ <laughs> สั่งอยากกินปิ้งไก่กับตำบักหุ่งว่า <laughs> เออตอนนั้นว่าเฮาไปกันไปหาจอดซื้อนะจนได้นะ
กินเจดิ อ่า
มาให้มันกินนะ ว่าสิตีรถมาฮอดพังโคนว่าหลานอยากกิน สรุปแล้วเฮาซื้อใส่ตลาดสกลเนาะมื้อนั้น ปิ้งไก่นะ
อ่าตลาด
แม่เตยไปซื้อเอาขาหนึ่ง ลงไปกับไอ้เติ้ลนะ
วันอย่างนี้เข้าไป
วัน
วันนี้ต่อไปว่า
วันศุกร์
ต้องมา เอาตลาดดงหมกไฟ
อืม วันศุกร์วันนั้นนะ เพราะว่าเอ่อจะไปสหกรณ์ด้วย
วันศุกร์
อืมจะไปนั่น ทำธุรกรรมการเงินด้วยโอ้ ครับไททันบอกคือเร็วเถอะวะ แกงใส่ปลาขาวหน่อยเท่านั้นแล้วผักหวาน นี่แต่เอาปลาขาวหน่อยไปถุงหนึ่ง
บ้านน้ำสงครามนั่นดิ
ปลาสงครามยัง <laughs> ว่าได้กินปลาแม่น้ำโขงกินปลาสงครามก็ได้
เออเอาแรกแกงให้
อืมเอาใส่ผักหวาน กับมักทั่วแกง ปลาหน่อยใส่ผักหวานแต่พอ
เสียบจากหวานเห็นแล้วกินกับล้างถ้วยอาชีพ หนึ่งข้าว
บ่ล้างบ่ได้เมียบ่ไหว <laughs> กินบ่อยเกินไปเมียไม่ไหวต้องช่วยกัน
หนึ่งข้าว
อืม
ไปลึกเด้
โดยเฉพาะขั้นกินข้าวเจ้าในจานกองจนพูนบ่เห็นบอกงานเฮามีสองคนนี่ก็ยังว่าเยอะแยะ
ไอ้เดี๋ยวก็ล้าง
ยายหมอล้างจานมื้อนี้ตอนบ่ายโอ้ยหลายเยอะแยะ ซักผ้า ซักผ้าบ่แล้วได้ในปั่นไว้ซื่อๆมื้ออื่นจังสิมาไล่ตาก ล้างถ้วยแล้วก็ซักผ้าต่อ อาบน้ำแล้วก็ลงไปหั่น กูเสียมันใส่คัดปูนอีกแล้วบางซ้าย ถึกแซงซ้ายละ
เดี๋ยวเขาคนเขาจะเขาจะไปตัดหน้าเขา
โอ้โรงพยาบาลค่าย รู้ว่าเขาไปแล้วก็อย่าไปหาเขาวะสิ เอาซ้ายขึ้นละ โรงพยาบาลค่ายเขามาแต่ไสเนาะ ค่ายกิจศรีวรา แสดงว่าเขาบ่มีผู้ป่วยได้เนี่ยเขาบ่ได้เปิดไฟหยัง
แม่
เขามาแต่ราชการซื่อๆ เขาน่าสิฮอดบ้านก่อนเฮาเนาะมาแต่พังโคน เฮามาแต่บ้านม่วง พังโคนมาถึงวานอนนี่
ไกลกว่า
สามสิบเฮาน่ะ สี่สิบเจ็ด
อืม
จวดจวดจวดใช่ว่าคันน้อยๆนะ ไทยฟู้ดโอ้อยู่วานอนก็มีไทยฟู้ดเด้อนี่พุ่นบักใหญ่หนึ่ง อย่าว่าแต่บันม่วงมีไทยฟู้ดเด้อเนี่ย บักใหญ่เลย เอ๊ะแปลกนะไทยฟู้ดไม่มีอาหารมีไม่มีปูทะเล ไปซ้ายไปซ้ายไป ซ้ายตำกิ่งไป ไฟแดงเยอะมากวานอนนี่เข้ามาหนึ่งสอง สามละ ไฟแดงเยอะจริงๆ แต่ก่อนแค่สองนี่ก็ว่าเยอะแล้วยังมาสามอยู่
เขาไปติดอยู่หน้าธกสอีกเด้
ธนาคารอีก เออนั่นแหละ
แต่ว่ามันก็สมควรติดอยู่ตรงนี้
มันถี่เกินไป
ไอ้ตรงนี้นะบ่สมควรที่
อืม
ค่อยๆกระพริบก็พอได้ตรงนี้
ของมันม่วงมีอันหนึ่งแต่ว่า
มากมากอยู่นั่นที่
<laughs> ใส่วิจารณญาณเอา
อืม
ศูนย์อันนี้สีแดงเพราะปันไปรษณีย์เนาะศูนย์อึ้งกุยเฮงเนี่ย
อืม
ไปรษณีย์เปิดอยู่ทางใดทางครัวพุ่น
สรรพสามิตอยู่นี่ก็ยัง
อืมสัมภาษามิตร
เอาอยู่อำเภออยู่อำเภอก็บ่แม่นมีอยู่บ่หรือหยังอยู่ในอำเภอ
สรรพากร
สรรพากรกับสัมปทานมิตรคนละอย่างบ่
คนละอันแล้วเนาะ
บ่
สรรพสามิตก็เป็นตำรวจหาจับเหล่าเถื่อนจับหยัง
บ่
เอ่อยาบุหรี่ของผิดกฎหมาย
โอ้ ร้านค้าที่บ่มีใบอนุญาตบ่
อืม คนละอัน
โอ้
สรรพากรเก็บเขาภาษีเขารัฐ
สรุปสรุปแล้วเป็นตำรวจบ่ซุมนี้
อ่า
ตำรวจสรรพสามิต
อืม
อันสัมภากรบ่แม่นตำรวจ
บ่ ผู้ทำรายได้ สมุบัญชี
โอ้โห
<laughs> เอาเงินเข้าชาติอย่างเดียว
เก็บภาษีอย่างเดียวบ่
เก็บภาษีอย่างเดียว เห็นว่ายายหมอไปเสียให้เขาแล้ว ยี่สิบแปด วันที่ยี่สิบแปดและวันที่ไฟฟ้าดับแล้วก็วันที่ ไฟฟ้าดับตอนบ่ายแล้วก็เกิดตึกถล่มด้วยนะ
อืม
บัดใดมันกระเทือนถึงกันเบิดเด้
อื
ไฟจังดับ
ม
ไปนั่งถ่าอยู่สรรพสามิตโอนอยู่สรรพากร โอ้เขาเมื่อทางนี้เนาะรถอ่ารถตู้ค่ายจิตนี่เขาเมื่อทางนี้ได้ แสดงว่าไปทางนี้เขาสิเข้าอากาศแล้วก็เมื่อสกล
อ๋อคือบ่เรียนเส้นยาว
บ่หันเดนี่
คือบ่เรียนเส้นนี้
เขาก็สิว่าไปทางลัดมันใกล้นี่แหละเดี๋ยว
ใช่เหรอ
ใกล้ รถตู้โรงพยาบาลโนนม่วงสิไปประชุมกับมาเส้นนี้ได้ล่ะ
บ่
แล้วก็ไปบ้านสูงเปื่อยออกหันก็ ขึ้นสูงเนินได้ล่ะ
โอ้ โอ้ไปออกบ้านเสื่อมพุ่น
อืมอืม
ไปออกกันอันปั๊มแก๊สพุ่น
อืม บ่บ่ค่อยขึ้นบาง
อ้าวบ่
บ่ค่อยขึ้นบางโพนปานใด
บ้านม่วงยังลัดมานี่ติอยู่
เนอะเวลาไปประชุม
นึกนึก นึกว่าจวดไปพุ่นซั่นเนาะ
อันยามยามยามรีเฟอร์น่ะไปทางพุ่นแต่ยามไปประชุมไปเส้นนี้
มันมันใกล้อ่ะ
ไปคนละทาง
มันบ่สะดวก
<laughs> ใช่
เส้นพังโคนนี่บ่สะดวก
สะดวก แต่มันไกล
บ่
แต่ว่ายามสิขับรถทำเวลานี่ต้องไปทางนั้นล่ะ เพราะว่ามันมันถนนใหญ่มัน
จวด
มันจวดได้อันนี้มัน มีคนเมามีทางงอกแงกมีหยังเยอะแยะ อันตราย